สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวนนะครับ หลังจากจอดมันจอดมานาน เป็นอาทิตย์เลยครับ ไม่ได้สตาร์ท พอมาสตาร์ทต้องใช้ตัวช่วยครับ ต้องนี่นะครับ ตัวช่วย แดงเจอแดงครับ แดงเจอแดงจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน นี่ครับ ต้องใช้เจ้าไมตี้เอ็กซ์สีแดงผมนี่แหละครับ มาช่วย ในการสตาร์ทเครื่องครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวไปถอดขั้วแบตเตอรี่ก่อน เมื่อวานแล้วก็ จะ
กันเปล่า
เปลี่ยนไฟท้ายนะครับจะเปลี่ยนไฟท้ายวันนี้เดี๋ยวยังไงพี่ๆน้องๆมาคอยติดตามนะครับ
ถ้าว่าสิบล้อมีฟันข้างหลัง
ผมจะเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ
อ้าวรู้เนี่ยข้างหลังมันมีท่อข้างหลัง กันดูการข้ามก่อนนะดู โอเคไหม เปล่าอย่า อย่าเอามือไปบัง ไปไหนไปลองไปหน่อย ไหนไม่เอาไม่ขอปั่นจักรยานหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอปั่นจักรยานหน่อยไปไปการไป ปั่นจักรยานหน่อย ปั่นจักรยานหน่อย เอาปั่นจักรยานหน่อย
โอ้ แม่งขี้นากหลายพี่น้อง อ่า แม่งขี้นากหลายก็ควร ครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องติดแล้วผมจะ เลื่อนไปจอดนะครับ น่าจะเอาไปจอดข้างหน้าอู่นะครับ อ่าอย่าบอกอย่าบอก ไปจอดข้างหน้านะครับ เพื่อจะ อ่า จะได้เปลี่ยนไฟท้ายเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานที่เราเอ่อ ได้ทำตู้ลำโพงเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้ยกขึ้นมาบนรถครับ ยกขึ้นมาบนรถแล้ว นี่ เมื่อวานว่าจะทำการวางติดตั้งนะครับ สรุปแล้วติดเหล็กอยู่ตรงนู้น ตรงมุมนู้นครับอ่ะมันมีเหล็กอยู่ เดี๋ยวผมต้องเอาเลื่อนเจ้าอินดี้ไปเพื่อเลาะเหล็กออกก่อนเด้อ เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เลื่อนออกมาจอดตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เปลี่ยนไฟท้ายนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนไฟท้ายเจ้าอินดี้ครับ เปลี่ยนไฟท้ายเจ้าอินดี้ แล้วก็รอเปลี่ยน คานรับดัมนะครับ เพื่อ จะได้ให้มันเสร็จเสร็จไป จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แต่ว่าไอตัว เอ่อ ช่องลมประตูนี่ไม่รู้หล่นหายไหนครับหาไม่เจอจริงๆสงสัยต้องดัดแปลงครับสงสัยต้องดัดแปลง ดัดแปลงเพื่อ จะเอามาใส่มาติดนะครับ ไม่รู้ว่ามันหล่นหายไหนครับ หาไม่เจอเลยครับหาไม่เจอเลย นี่ครับตรงนี้หล่นหายไปแล้ว หายที่กรุงเทพนี่แหละครับ ไม่น่าจะหายที่ต่างจังหวัดหรอก อืม อืม แล้วก็ จะมา ถอดไฟท้ายครับวันนี้ผมจะมาถอดไฟท้ายออก แล้วค่อยจะ อ่า เอาไฟท้ายใหม่มาใส่จะทำตรงนี้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้มันสามารถต่อสายไฟมาได้นะ ต่อสายไฟมาได้ จะถอดตรงนี้เลยทำตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มารอติดตามดู ก็จะ วอร์มเครื่องไว้ก่อนครับตอนนี้ก็ แบตเตอรี่ลูกหน้าครับอ่อนแบตเตอรี่ลูกหน้าอ่อนเพราะลูกหลังผม ชาร์จมาเรียบร้อยแล้วครับไฟเต็ม นะครับ ไฟเต็ม ก็เดี๋ยวจะดัดตัวนี้เข้าด้วย นี่ครับ โดนแมคโครครับโดนแมคโครแมคโครกระแทกเปิดเลย จะดัดเข้านะครับ อันนี้ก็อ้าเยอะ เมื่อนี้อ่า เลขออกเด้อพี่น้องเลขออกเด้อผู้ใดอยาก โชคมานร่ำรวยก็ อ่า ลงทุนเอาจักหน่อย นะครับ ลงทุนเอาเด้อผู้ใดอยาก อยากเฮงๆรวยๆก็ได้ตัวได้ดีก็ พี่น้องก็เสี่ยงดวงเอา <laughs> นี่ครับออกดูดูนี่เลขตัวนี้ครับ เก้าสามแปดก็ตรงๆมาแล้วครับ อ่าสามสามแปดก็ออกมาแล้วครับอ่า แล้วก็ แปดสามสามแปดเนี่ยออกดูงวดนี้เจ็ดเก้าก็ออกแล้วครับเก้าเจ็ดก็ออกแล้ว เลขทะเบียนรถคันนี้ออกหมดแล้วครับยังยัง สองสามสามสองออกไปเฮ้ยนั่นน้อยๆทั้งเครื่องนั่น ออกดูเลยรถคันนี้ เก้าสามแปดนี่ตรงๆ นะครับ ตอนนี้ก็วอร์มเครื่องอยู่ครับวอร์มเครื่องอยู่นี่ครับ ก็ เอาตามใจ เอฟ ซี ครับ ผลโหวตออกมาแล้วสีแดงว่าสันว่า <laughs> สีแดงว่าสัน ก็ได้จัดสีแดงไปเลยครับ แม่มันนี่วะ วาตกาคาพริกพี่น้อง ครับ นี่ละ สำหรับคลิปนี้ช่วงเช้านี่ก็ สิเอารถออกมาวอร์มเครื่องไว้แล้วก็สิสิเปลี่ยนไฟท้ายครับสิเปลี่ยนไฟท้าย เปลี่ยนไฟท้ายโอ้ อันนี้ก็ตกหมดละ แอบอันนี้อ่าน้องนนท์ให้มาครับน้องนนท์ให้มาซึ่งของผมมัน มันแตกครับบ่มีกระจก น้องนนท์เลยให้ตัวนี้มาครับถอดออกจากเอ่อ มาขาวครับมา แต่ว่ามันบ่อยู่ครับมันหนักสิได้เปลี่ยนออกครับสิได้เปลี่ยนออกสิใส่หน้าซา ธรรมดา
เอาเจ้าคุณมาเรียกเขามาเอารถเด้อ
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเอาไฟท้ายเจ้าอินดี้ออกมาไว้ครับ แล้วก็จะติดตั้งตู้ลำโพงให้เสร็จด้วยครับวันนี้ จะติดตั้งตู้ลำโพงให้เสร็จด้วยเดี๋ยวไปเอาไฟท้ายเจ้าอินดี้ก่อน อยู่ในบ้าน นะครับ เมื่อวานล็อกรถอย่างดีเลยแต่ดันลืมเอากุญแจออก โชคดีครับมีกุญแจสำรอง <laughs> ผมไปทำกุญแจสำรองไว้ปกติ เอ่อมีกุญแจแค่ชุดเดียวผมก็เลยไปทำสำรองไว้ครับเผื่อมันหายมันตกหล่นอะไรอย่างเงี้ย จะได้ อ่า มีกุญแจสำรองไว้เปิดโอ้จริงๆด้วยครับเมื่อวานอ๋อนี่มืดหน่อยออฟฟิศวันนี้ อยู่นี่ครับอยู่นี่ โอ้ยมืดมืด
ตอนนี้ไงพี่หยิบเอาไว้
มืดมืดมืด
อุ้ยกระดาษทราย ถ้าต้องไปซื้อเอามาขัดของพี่เกมเลย เอ้ยเตานี่ไงที่หยิบเทปกาว
กระดาษทราย กระดาษค่ะ
ใคร
พี่เกมกระดาษทรายขัดสีได้ ใช่ไหม
นี่ครับได้เรียบร้อย นี่ครับไฟท้ายเจ้าอินดี้ ครับผม หลังจากที่เรา
พี่เกม
รอคอยกันมานานหลายวัน เพราะมัวแต่ทำตู้ลำโพงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ ใส่ไฟท้ายเจ้าอินดี้เรา นะครับ
ก็ไม่ได้พี่
พี่เอา
เดี๋ยวต้องรอติดตาม พอใส่ออกมาแล้วจะสวยไหม นะครับ วันนี้ก็จะมีรถมา มีลูกค้ามารับเอารถสองคันนะ เหลือ ดีแม็ก กับ แคมรี่ ครับที่จะ ออกมารับเอานะ ขออนุญาตวางไฟก่อนครับ
ไฟ ไฟท้าย
นี่ครับ ไฟท้ายเจ้าอินดี้เราเดี๋ยวเตรียมตัวใส่ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ครับ
ไฟท้ายคือไฟ
เดี๋ยวเราจะใส่เจ้าอินดี้เดี๋ยววอร์มเครื่องไว้ตรงนี้ก่อนครับสักพักหนึ่ง เพราะว่าแบตเตอรี่ อ่าอ่อนครับลูกหน้าครับ ลูก ลูกเออลูกหลังลูกหลัง ลูกข้างหลังเนี่ยครับลูกข้างหน้าผมชาร์จแล้วไอ้ลูกข้างหลังนี่ นึกว่ามันจะไม่หมดครับมัน หมดเนาะ รู้สึกลมยางข้างนี้จะอ่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเติมลมยาง เติมลมยางก่อน ผมไม่รู้ว่ามันร้อยปอนด์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมไปเอาตัววัดมาวัดลมยางก่อนนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มารอติดตามคลิปหน้าหรือจะไลฟ์สดให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันก็ มารอดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นสัญญาณเตือนด้วย ในการลงคลิปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ